พยายามหายใจท้องขยายหายใจท้องขยายหายใจ ปึ๊บแล้วเป่าออกมาโอเคไหมพร้อมกับบนจังหวะนะ เต็มตัว1 2 3ไป2 3หายใจ เมื่อกี้สังเกตตัวเองว่าไหลยกไหม ลองหายใจยังไงให้ไหลไม่ยก หายใจตรงท้องใช่ไหมหายใจตรงท้อง อันนี้หายใจถูกอันนี้เดี๋ยวแฮปปี้ลองหายใจช้าลงคือนับ1 2หายใจ2จังหวะเลยนะแล้วเป่าออกมานะครับแล้วพยายามเป็นไง ไหลไม่ยกแต่เป็นไงท้อง ขยาย ลองมาวางปากก็ดีระวังปากไว้เนาะ1 2 3